ตังหลังนี่ป้ออุ๊ยอี่แม่เปิ้นก่ำลังอะหยังอยู่นี่
อันนี้เป๋นกิจกรรมของคนเฒ่าเนาะ ผู้สูงอายุของบ้านเฮาเนี่ย ของบ้านหลวงแจ้ซ้อนเนี่ย คือทุกวันพุธเนี่ยเปิ้นจะมีไอ้ เปิ้นฮ้องว่าโรงเรียนผู้สูงอายุ
อ๋อ
แล้วเปิ้นจะนัดกั๋นมาทำกิจกรรมในวัดเนี่ย
ครับ
อย่างตี้หันอยู่เนี่ยก็คือเปิ้นตั้งเก๊ากั๋นสานเสวียนเนาะ
ครับ
โดยเสวียนแต๊ๆ นี่ โดยเก๊าเดิมมันนี่ เสวียนนี่คือเปิ้นเอาไว้ใส่ข้าว
แม่น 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 แม่น
เปิ้นบ่ได้เอามาจี้
ครับ
คือเสวียนเนี่ย ถ้าเปิ้นทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เปิ้นจะเอาขี้งัวขี้ควายเข้าโมะเนาะเปิ้นฮ้องว่าเข้าลูบ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ไว้ใส่ข้าวของเจ้าบ้านสมัยก่อนเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้พอวิวัฒนาการมาเนี่ยก็คือ อย่างคนเฒ่าเนี่ยเปิ้นมีกิจกรรมของการลดภาวะโลกร้อน
อ๋อ
หมอกควันไอ้เนาะ เกี่ยวกับ ครับ อันนี้ก็เลยเอามาใจ๊กับใบไม้
ครับ
เอาไว้เก็บใบไม้ ไว้ปื้นต้นไม้ ไว้เป๋นปุ๋ย
อ๋อ
ก็เลยมีแนวคิดตี้ว่าเอามาเยียะเป๋นอันนี้เนี่ยนะ เป๋น ครับ เสวียนตี้ว่าเอาไว้ใส่ขี้เหอะ
ขี้เหอะ
ใส่ใบไม้
ขี้เยื่อ
เป๋นประเภทใบไม้เนาะ
ครับ ได้หมด
กิจกรรมของคนเฒ่าก็คือบ่หื้อหมกมุ่นอะ
ครับ
คือ ครับ มารวมตั๋วกั๋นทำกิจกรรม อ๋อ เนาะ บางวันก็เฮียนหนังสือ บางวันก็ร้องเพลงเนี่ย
ครับ
แต่วันนี้ภายในติ๊ดนี้ก็คือเปิ้นตกลงปลงใจ๋กั๋นไปมาเยียะเสวียน
เสวียนตี้ตังหันเนี่ย ตังหลังเนี่ยนะ
เนี่ย อันนี้คือตั๋วเนี้ย
ขนาดใหญ่ขนาดน้อยก็อยู่ตี้ขนาดของต้นไม้
อยู่ตี้เฮาจะเยียะ
อ๋อ
ทีนี้ก็คือเวลาเก็บกวาดเนี่ยก็บ่ได้เผาขี้เหอะละ ครับ ก็เอามาใส่ถมเป๋นปุ๋ยไปในตั๋ว
ตุ๊ปี้เขาแน่เนาะ <laughs> ตุ๊ปี้เขาแน่เนาะ ก็จะได้กวาด แม่น จ้วยกั๋นกวาดกับเณร กับพระตึงขโยมนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ
อย่างไม้อะหยังเนี่ยก็คือเป๋นไม้ฮวกเนาะ
ไม้ฮวก
มันเป๋นไม้ฮวกโดยส่วนมาก เพราะไม้ฮวกเนี่ย ครับ คือมันจะมีความอดทนกว่าไม้อื่น เวลาเฮา ครับ ทำอะ
ครับ มันไม้ฮวกนี่นะ
จะได้มีอายุก๋านใจ๊งานเมินกว่า
และตุ๊ปี้ไปเอาไม้ฮวกจากไหนมานี่
ไม้ฮวกก็คือส่วนมากก็คนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็บ้านใผมีก็ อ๋อ หื้อปากั๋นไปเอา
ไปเอามา
ไปเอา
เอามาหื้อจ้วยกั๋นเลย
ไปเอา จ้วยกั๋นไปเอามาก็มานั่งจักนั่งสานกั๋น
ครับ อย่างเงี้ยเนาะ
กิจกรรมเขา
แล้วอี่แม่ก่ำลังจักสานไงเนาะ อันนี้ไม้ตี้ปี้น้องจาวบ้านเอามา อ๋อ แล้วอันนี้ก็มีคน อันนั้นอี่แม่เปิ้นก่ำลังหยังครับ ตุ๊ปี้ครับนี่
นี่ก่ำลังเลาะต๋าไม้เนาะ
เลาะต๋าไม้
แล้วก็เอาผิวเอาคม
ครับ
เอาผิวเอาคมมันออก
ครับ
เพื่อตี้เอาไปสานเป๋นเสวียนนั่น
ครับ อันนี้ก็คือ ทำมากี่ปี๋แล้วฮะ
ความจริงเปิ้นก็ทำมาเมินแล้ว แต่ว่าเฮาก็ ตั๋วต๋อนของวัดเนี่ยก็คือเฮามาทำไว้ของโครงก๋านของปี๋นี้
ครับ อีทุกปี๋ก็จะเปลี่ยนกั๋น ถ้าสมมุติปี๋นี้มันผุแล้วเนาะ มันโผะแล้วเนาะ ก็เปลี่ยน
มันอู้เถิงว่า ถ้าเฮาทำปี๋นึ่งมันก็จะได้ไปประมาณ 2 ปี๋ 3 ปี๋ ถ้าเป๋นไม้ฮวกนะ
ครับ
ถ้าเป๋นไม้อื่นนี่ตี้มัน อันนี้มันก็จะบ่ใค่ทน บ่ทนต่อไม้ฮวก
ครับ
ไม้ฮวกจะทนกว่า
ไม้ฮวกจะทนกว่า
คือเป๋นกิจกรรมคนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาวัด
ครับ
เผี้ยวขี้หญ้าก็จะได้เอาใส่
ครับ อ๋อ
คือมันเป๋นกิจจลักษณะ
ครับ อย่างเอี้ยเนาะ เป๋นลักษณะแบบปี้น้องจาวบ้านจ้วยกั๋นแต๊ๆ เลยเนาะ
ฮ่วมแฮงกั๋น ฮ่วมใจ๋กั๋นจ้ะ
อันนี้ตุ๊ปี้บ่ได้จ้างมาเนาะ
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างมาเนาะ
ส่วนมากจะเป๋นโยมเปิ้นมาเยียะ
อ๋อ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาเยียะ จิตอาสา
ใจ๊จิตอาสาทั้งนั้น
แล้วเปลี่ยนเวรกั๋นมาทุกวันพุธนี่
วันพุธนี่เปิ้นจะมากั๋นตลอด คนเฒ่า
โรงเรียนผู้สูงอายุ
เจ้า จะเข้ากั๋นตี้วัดเนี่ย
อ๋อ เข้ากั๋นตี้วัด
เลิกกั๋นไปตะกี้นะเจ้า
อ๋อ โฮงเฮียนผู้สูงอายุนี่มาตี้ใดพ่องครับตุ๊
ก็ตึงเฮียนหนังสือ ตึง
มาจวน
จวนกั๋นร้องรำทำเพลง ทำกิจกรรม ถ้าเป๋นช่วงเทศกาลก็ ถ้าเป๋นอย่างใก้สงกรานต์ก็มาจ้วยกั๋นปักตุง มาจ้วยกั๋นเยียะหยังเนี่ยเนาะ
อ๋อ ครับ
ทำทุกอย่าง
บ่มีคิดเลขเนาะ บ่มีคิดเลขเนาะ
มี <laughs> อันนี้จิตอาสาล้วนๆ
ครับ จิตอาสาล้วนๆ นะครับ ดีๆ ดีๆ ครับ
บ้านเฮานี่ยังมีจิตอาสากั๋นนักอยู่ พูดถึงนะ
ปี้น้องจาวบ้านจะบ่ได้บ่ง่อมเนาะ
แม่น
ได้มาอู้กั๋นเนาะ
คนเฒ่าก็มีอย่างเงี้ย
ครับ
เป๋นอันนี้
ผู้ใหญ่ของโรงเรียนเจ้า ผู้ใหญ่เจ้า กำลังแนะนำ
ผู้ใหญ่ของโฮงเฮียน
ผู้ใหญ่ของโรงเรียนผู้สูงอายุเจ้า
จื้อหยังครับแม่ อุ้ย ตุ๊จื้อหยังครับ อ๋อ ครูใหญ่โฮงเฮียนนี่
อันนี้คือเป๋นครูใหญ่ประจ๋ำโรงเรียนผู้สูงอายุนี่ เปิ้นจื้อว่าอาจ๋ารย์วรวิทย์ สิริบุญธรรม
ครับ อ๋อ อาจ๋ารย์วรวิทย์นะครับ
ก็คือเป๋นครูมาก่อน
เป๋นครูมาก่อน
เป๋นครูมาก่อน แต่แกเกษียณละ
อ๋อ
เปิ้นเกษียณแล้วก็มาทำประโยชน์ต่อ
ครับ
ทำประโยชน์ต่อในด้านสังคมเยอะเนาะ
ครับ
ธรรมดาจาวบ้านจะได้บ่ง่อม
ได้เงินเดือนก่อครับนี่
มี
มีเหมือนกั๋นนะครับ
จิตอาสาล้วนๆ
มีเหมือนกั๋นเนาะ โอ้ ครับ ดีแล้วครับ อาจ๋ารย์ ดีแล้ว ต้องฮ้องอาจ๋ารย์แล้วเนาะ
แม่น
ต้องฮ้องป้อครูกั๋นเนาะ ฮ้องป้อครู
จะฮ้องหื้อถูกต้องฮ้องป้อครู
ฮ้องป้อครู
เพราะสอนตั้งแต่รุ่นตุ๊แล้วนะ
โอ้ ครับ
อันนี้สอนตั้งแต่รุ่นตุ๊เป๋นละอ่อนละ อ๋อ ป.1 ป.2 ก็ได้เฮียนกับเปิ้นละ
ตี้นี่เปิ้นฮ้องป้อครูหยังครับ ตุ๊ครับ ป้อครูหยังนี่ ขอใก้ๆ หน่อย
<laughs>
ป้อครูหยังครับตุ๊
อันนี้คือป้อครูวรวิทย์
ป้อครูวรวิทย์เนาะ เป๋นคน
อันนี้ก็แม่ครูเหมือนกั๋น อันนี้ก็มาอยู่ตวยกั๋น นี่ก็แม่ครูเหมือนกั๋น
อ๋อ แม่ครู สวัสดีครับ
อันนี้แม่ครูทักษิณา วรรณรักษ์
อ๋อ
ก็คือส่วนมากก็รุ่นตุ๊นี่จะได้สอน เปิ้นได้สอนหมดอะ
เปิ้นได้สอนหมดอะ
ได้สอนหมด
ครับ
แต่ก่อนครูแม่ก็เป๋นครูใหญ่เนี่ย
อ๋อ เป๋นครูใหญ่นี่ตวย
ของโรงเรียนบ้านหลวง
หมดวาระแล้วก็มาถ่ายทอดหื้ออาจ๋ารย์วรวิทย์ต่อ
อ๋อ ดีเนาะ
อาสากั๋นหมดอะเจ้า
ครับ อุ้ย ขอบคุณแม่ครูป้อครูนักๆ เลยนะครับ และอันนี้ก็เป๋นลูกศิษย์ลูกหา
<laughs> แม่นหมด เดี๋ยว ลูกศิษย์ลูกหา
อันนี้ลูกศิษย์หมดเลยเนาะ
แม่นหมด
นักเรียน นักเรียน
อันนี้กรรมการ คณะกรรมการ อันนั้นนักเรียน
ครับ อันนี้ก็เป๋นนักเรียน ถ้าเป๋นละอ่อนสมัยนี้ฮ้ายก่อแม่ครูครับ
บ่ฮ้าย จะเปิ้นจ้อยซ้อมม่วนเน่อ
นี่
เด็กหญิงบุญยืน แจมปาเนี่ย
กะ อันเดี๋ยวขอยืมไม้จากตุ๊ปี้หน่อยอะ ขอบคุณครับตุ๊ปี้
เดี๋ยวดูเขาถ่ายทอด
แม่ครูครับ ไหนๆ ก็นี่ขอแม่ครูกำไม้หน่อย
อ๋อ เจ้า
ลูกศิษย์คนไหนดื้อเหลือเปิ้น ฮ้ายเหลือเปิ้น
เด็กชายอะไรนะ เด็กชาย
เด็กชายหยัง
จำไม่ได้แล้ว เด็กชายอะไรที่ดื้อที่สุดนี่
บ่มีเนาะ
ไม่มีใครดื้อ ทุกคน ทุกคนเป็นเด็กดีเจ้า
เป๋นเด็กดี
เป๋นนักเรียน บางคนก็มาจ้วยเล่นดนตรี บางคนก็มาจ้วยตี๋กลอง อ๋อ เจ้า บางคนก็มาจ้วย วันนี้มาจ้วยแจ้ตี๋น แจ้มือ แจ้น้ำ
อ๋อ ครับ
สุขภาพ เจ้า จะมีมาจ้วย ภาคีเครือข่ายจะมาจ้วยอยู่หลายฝ่ายอยู่ ครับ เจ้า ทางอุทยานก็มาจ้วย ครับ ไฟป่าก็มาจ้วย การศึกษานอกโรงเรียนก็มาจ้วยเจ้า ครับ ตำรวจ เจ้า ครับ จ้วยกั๋นหลายฝ่ายเจ้า
ครับ ขอบคุณแม่ครูครับ
เจ้า
เดี๋ยวไปถามนักเรียนก่อน สวัสดีครับอีแม่ ครูดุก่อ
ครูบ่ดุ
ครูบ่ดุ ครูบ่ดุเนาะ ครูใจ๋ดีเนาะ
เจ้า
อ๋อ ไล่แม่มานี่ม่วนขนาดเลยกะครับ
ม่วน
บ่ง่อมเลย
ง่อม
แล้วบ่ได้เลี้ยงหลานเนาะ
ได้เลี้ยงหลานใหญ่หมดอะ
ใหญ่หมดแล้วเนาะ
ทำก๋านทำงานหมดอะ
อ๋อ ก็เลยมาจ้วยกั๋นนี่เนาะ
เจ้า
อีแม่จื้อแม่หยังครับ
แม่บุญยืน
แม่บุญยืน อายุเต้าใดแล้วนี่
อายุได้ 79 อะกะ
อ๋อ นึกว่าลืมอายุตั๋วเก่านี่นะ
79
79 นะ
เจ้า
ขอบคุณแม่บุญยืนครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ อันนี้แม่หยังครับ แม่หยัง
แม่ดวงสุรีเจ้า
แม่ดวงสุรี อายุเต้าใดครับต๋อนนี้
ต๋อนนี้ 73 เจ้า
73 หนุ่มกว่าหั้นหน้อยเนาะ
เจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
เจ้า ขอบคุณ
ร้องเลย ร้องเพลงที่สักเพลงเลย
อีแม่แล้วนี่แม่หยัง
แม่แหละ แม่จื้อแม่ทองใบ
แม่ทองใบ ปี๋นี้เต้าใดล่ะ
อายุ 56
56
เอาผักธนาคารเนี่ยซิม
อ๋อ 65 เนาะ โอ้โต้ 65 บ่ดายเนาะ วันนี้แม่มานั่งสานมาจักไม้เนี่ยนะ เนี่ยเนาะ
เจ้า
ยากก่อ
บ่ยาก
เนาะ บ่ยากเนาะ
เจ้า
สบายสบายเนาะ
สบายสบาย
โอ้โห ขอบคุณครับแม่ครับ มาละอี่แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่หยังครับ
แม่ทองรักเจ้า
แม่ทองรัก
แม่ทองรัก ดีโต
ปี๋นี้กี่ขวบแล้วครับ
72 แล้วเจ้า
72 บ่ดายเนาะ เจ้า <laughs> อันเลาะ 100 เถิงแน่นอน
โอ้ เอาก้า 100
อันนี้แม่ก็มาจ้วยจัก เจ้า เนี่ยเพื่อจะแป๋งเสว๋นนี่ตวยเนาะ
เจ้า
มาง่อมกั๋นนี่
มาง่อมมาเหงาอย่างเงี้ย
อ๋อ วันนี้มีนักเรียนมาจ้วยกั๋นนักก่อนี่
โอ้ มีมานักเจ้า
มานัก
ปิ๊กกั๋นทุกคนเนาะ
ปิ๊กกั๋นก็มีแล้ว เจ้า เพราะมันแลงแล้วเนาะ
เนาะ มันแลงแล้ว
โอ้ บรรยากาศใต้ต้นนี่ก็เย็นขนาดนั้นแม่เนาะ
เย็น โอ้ย มาตั้งแต่เจ๊าแล้วเนี่ย
ครับ เติงข้าวตอนก็ไปกิ๋นข้าวบ้านเนาะ
เออ เปิ้นมีเลี้ยงเจ้า
อ๋อ มีข้าวเลี้ยงตวย
เจ้า
โอ้
อาหารกลางวันเลี้ยง
ครับ เข้าท่าเนาะ
วันพุธเจ้า
ทุกวันพุธนะครับ ขอบคุณครับ แล้วนี่ป้อหยังนี่ ป้อหยัง
ป้อจันติ๊บ
ป้อจันติ๊บ มาแต่เจ๊าละกั๋น หรือว่ากำลังมา
มาตะกี้นี่
มาตะกี้นี่เนาะ ครับ มาจับใส่กล้องพอดี ขอบคุณป้อจันติ๊บนักๆ ม่วนดีเนาะป้อเนาะ
ม่วนครับ
เอาละครับ ขอบคุณป้อจันติ๊บนักๆ ครับ เอาละครับ นี่จะหมดจะจุม นี่คือบรรยากาศตี้วัดศรีหลวงแจ้ซ้อน ปี้น้องจาวบ้านเปิ้นมาจ้วยกั๋นแป๋งเสว๋น เพื่อจะหื้อเอาไปใส่บนต้นไม้ต่างๆ แล้วก็เอาขี้เยื่อ ขี้ยางเนี่ยไปใส่กั๋นหั้นเนาะ เอาบ่หื้อได้เผากั๋นละ ดีขนาดครับ จะไป โครงก๋านดีๆ นี่ดีขนาดเลยเนาะ ตุ๊ปี้เนาะ
แม่นครับ เพราะว่าไอ้หมู่เนี้ยคือมันจะสร้างความสามัคคีหื้อกับชุมชนเนาะ
ครับ
แล้วก็ปลูกจิตสำนึกหื้อกับลูกหลานหรือว่าคนตี้อันนี้ได้เข้ามาในวัด
ครับ
เพราะอั้นก็จะบ่มีใผเข้าวัดละ ครับ สังเกตว่าเดี๋ยวละอ่อนมันจะไปทำงานต่างจังหวัดหมดเนาะ
ครับ
ทุกอย่างก็คือใจ๊จิตอาสาในก๋านเข้ามาอยู่ในวัดเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างก็คือเปิ้งกั๋น
ครับ
อย่างวันศีลวันหยังก็ยังได้อู้ได้จ๋ากั๋นเนี่ย ก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
คือกิจกรรมหมู่เนี้ยมันดี มันดีหั้นอย่างนึ่งก็คือว่า นึ่งคือคนเฒ่าบ่ว่างอยู่บ้าน ครับ สุขภาพจิตก็ดีเนาะ
ครับ แม่น แม่น
ทุกอย่างก็อันนี้อยู่
ตุ๊ปี้ครับ วันตี้ 11 วันตี้ 10 11 พฤษภาคมเนาะ
แม่น
ตางวัดศรีหลวงแจ้ซ้อนมีประเพณีหยังแหมรอบแล้วครับ
วันตี้ 10 ก็คือจะเป๋นงานยกจ่อฟ้าของ ครับ วัดศรีหลวงแจ้ซ้อน แล้ววันตี้ 11 ก็จะเป๋นประเพณีสรงน้ำพระธาตุหรือ ครับ แปดเป็งเนาะ
ครับ
บ้านตังเหนือเฮานี่ฮ้องว่าประเพณีแปดเป็ง
ครับ
ก็จะมีก๋าน วันตี้ 10 จะมีก๋านแข่งบอกไฟน้ำต๋าล
ครับ
นิ้วครึ่ง 35 เซนนี่เนาะ
ครับ
แล้วก็วันตี้ 11 นั่นจะเป๋น 3 นิ้ว
ครับ
เผาดำ ความยาวของกระบอกก็คือ 80 เซน
ครับ
ถ้าว่าใผสนใจ๋หรือว่าต้องก๋านจะมาฮ่วมเนาะ
ครับ
กับประเพณีของวัดศรีหลวงแจ้ซ้อนก็มาได้
ครับ
เปิดรับของทุกจังหวัดเนาะ
ครับ
เพราะว่าของเฮาจะมีทุกปี๋ในก๋านแข่งขันบอกไฟนี่นะ
ครับ มีทุกปี๋อยู่แล้วเนาะ
มีทุกปี๋อยู่แล้ว
แปดเป็ง
ยืนพื้นก็คือ
ครับ แปดเป็ง ยืนพื้นแปดเป็ง
แปดเป็ง แต่ปี๋นี้พิเศษก็คือมียกจ้อฟ้า
อ๋อ เสริม
ก็จะมี ในงานก็จะมีมหรสพ ครับ 2 วันเนาะ 2 วัน 2 คืนเนาะ ครับ เปิ้นฮ้อง ก็จะมีทั้งมวย มีดนตรี มีทุกอย่างแหละ อ๋อ งานรื่นเริง <laughs> ถ้าใผว่างช่วง 10 11 พฤษภาก็ขอเจิญมาแอ่วเนาะ
ครับ
มาแอ่วมาดูฮีตฮอยประเพณีของตังบ้านแจ้ซ้อน เพราะบ้านแจ้ซ้อนนี่เปิ้นก็ทำคนละอย่างกับตี้อื่น
ครับ
เนาะ มีทั้งผีโขน มีหลายๆ อย่าง มีนักบ้านเฮาเนี่ยนะ
ครับ
มาดูผ่อจาวบ้านเปิ้นแห่ครัวตานเนี่ยจะใดเนาะ
ครับ เดี๋ยวต้องมาผ่อแน่ครับ ผมก็กะว่าวันตี้ 10 11 11 จะอยู่เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวมาก็คงจะได้ปะกั๋นวันนั้นเนาะ
ครับผม
โอเค
เอาละครับ วันนี้กราบขอบคุณท่านตุ๊ปี้นักๆ เลยนะครับ ตี้หื้อข้อมูลผมเนาะ เดี๋ยวผมจะปิ๊กเจียงใหม่ก่อนละ มืดๆ ค่ำๆ มาแล้วเนาะ <laughs> วันนี้
บรรยากาศเย็นๆ
เย็นๆ เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ กราบขอบคุณตุ๊ปี้แหมรอบนึ่ง
เจริญ
กราบนมัสการครับ
เดินทางปลอดภัยเน่อ
ครับผม